ไปแล้วก็
แหมมันแช่ได้เหรอ
เอา เอาช็อกโกแลต
โห
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ
คนป่วย สั่งแบบ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะซื้ออะโวคาโดไปให้
เอาแบบผ่ามาแล้วนะ
ไม่ต้องหยอดเป็นรังไปปอกเอง
ใช่ก็เอา ใช่ก็เอา
Happy Birthday คนมาเยี่ยมไข้ครับ โอ้โหปากแดงมาก
ทำไมมันแดงขนาดเนี้ย
มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮงๆปังๆนะครับ
ค่ะ
ผมเป็นใจบอก
ของขวัญวันเกิดแล้วค่ะ
เอาเปลือกไปครับ
รักไม่พอ แพ้ไป
หายไวๆนะ
ขอบคุณครับ
สองเรา จะ
อีกเดือนหนึ่งเนี่ย
ว่ายังไง จะจับมือกันแน่นพอแค่ไหน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ Happy birthday ด้วยครับ
เพียนปะ
ขอบคุณค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะเค้กน่ารักมาก
ขอบคุณนะคะพี่อุ๋ ย
เรามาถ่ายรูปด้วยกันดีกว่า
ย้อนแสง
พี่ปูผัดแอมด้วย
ยอมเลย
กันตลอดไป ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร อย่าปล่อยมือฉันได้ไหมนะเธอคนดี กี่พายุฝนที่ผ่านเข้ามา และกี่คราบน้ำตา ที่ต้องมี อาจทำให้เราหมดแรงเดินไป
ถ้ารักไม่พอก็ต้องแพ้ไป อยู่ที่สองเราจะ ว่ายังไง จะจับมือกันนั้นพอแค่ไหน จับมือไว้อย่าปล่อยมือเธอถ้าหากต้องเจอกับสิ่งที่กวนใจ
ขอบคุณค่ะ
แค่ มีเธอข้างกาย
ขอบคุณค่ะ
ไม่กลัวอะไร
รักคือคนสองคนที่จะยอมทนเพื่อกันและกันตลอดไป ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร อย่าปล่อยมือฉันได้ไหมนะเธอคนดี วันเวลาของเราทุกวันที่ผ่านไปมันจะยืดจะยาวแค่ไหนอยู่ที่ใจเราเท่านั้น จับมือไว้อย่าปล่อยนะเธอถ้าหากต้องเจอกับสิ่งที่กวนใจ แค่มีเธอข้างกายก็จะไม่กลัวอะไร
รักคือคนสองคนที่จะยอมทนเพื่อกันและกันตลอดไป ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร อย่าปล่อยมือฉันได้ไหมนะเธอคนดี